โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Among Us นะครับ ก็วันนี้เรามาเล่นในเกม กำลังฮิตนะครับเขาเล่นฮิตนะครับ ถือว่าเป็นช่วงนี้เป็นเกมฮิตผมก็ลองมาเล่นดูสักนิดว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก็โอเคครับก็เรา ก็มีหน้าที่แค่ถ้าเป็นผู้รอดชีวิตก็ทำ quest ให้จนกว่าจะเสร็จหรือว่าถ้าเห็นศพใครก็ฟ้องนะครับ ก็ทำการสืบว่าใครเป็นฆาตกรนะครับ ส่วนฆาตกรนั่นก็คือ ทำตัวเนียนนะครับ เนียนกับสังคม แล้วก็ ฆ่า คนที่อยู่คนเดียวนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเกมที่ ต้องตอแหลเก่งมาก โอเคครับก็ไปดูกันเลยว่า มันจะสนุกขนาดไหน มันจะฮาขนาดไหนครับ ก็ไปดูกันเลยว่ามันจะมันขนาดไหน
ชู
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 เฮ้ย มาแล้ว
1ใน 5ด้านอย่างวะมาโอ้ด้านนี่
เฮ้ย กูจะว่าบักฟูเป็น <laughs> บักฟูเป็นหน่อยดิ
บักแฟกบักแฟก
ไอ้เหี้ย
มึงสงสัยหมู่นี่เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยบัวมาได้
เฮ้ยเงียบดิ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 
ไม่
ไม่
โอเคเอาบ่เงียบก็ได้อ่ะ
หุบปากนะ
บ่เงียบก็ได้
<laughs> ไม่
บ่เงียบก็ได้ไหม
ไม่หุบปากแล้ว
ไปไฟเซ่
ฮะ กูอยู่ไหน กูยังไม่ถึงเลยนี่ เอาที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ที่ไหนวะ
เพื่อนมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโอออกมาละ กดแล้วเลย
เฮ้ยภารกิจนี้จะเหนือโอ้ยพี่
เมื่อกี้มันยากมากเลยเนี่ยบอกไว้ก่อน
ก็คลิปนี้ก็อาจจะมีภาษาถิ่นนะครับผมชิด ภาษาถิ่นนะครับ ก็ ภาษา บ้านนะครับ ภาษาบ้านเกิดนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีคำหยาบอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ถือว่ามันติดปากแล้วครับภาษา
ก็จะฟังไม่รู้เรื่อง
ใช้กับเพื่อนนะครับ อย่าจะพูดภาษากลางกับเพื่อนก็ไม่ได้
ขี้เกียจพูด
โอ้แล้วมันคันปาก
อยู่ไหนวะ
พูดแล้วมันคันปาก ของคลิปของเช็คคลิปประจรเลย
โอเค มันมีอยู่
เฮ้ยไผ่แข็งตาย
<laughs> ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยใช่
ไผ่แข็งตายวะ เฮ้ยเฮ้ย
What
เฮ้ย
What
กูพบศพ
what
What เมื่อกี้กูไปเบิ่งจอ เมื่อกี้กูก็ไปเบิ่งจอ เมื่อกี้นี่บักฟุกตาย เมื่อกี้กูไปเบิ่งจอบักฟุกตาย
เอฟดีบอกฟุกเหรอ
เออ F F ฟุก F F ฟุก F F ฟุกไอ F F ฟุก
เมื่อกี้กูไปเบิ่งจอกูว่าจะไปกูจะไปทุย
ไอ้เหี้ย
กูหัวตะยาง
กูจะไปแล่ร่วมตัวกูไปกดปุ่มร่วมตัว
ใครวะ เฮ้ยไผ่วะ
กูเพิ่งย่างมาแล้วกูพบศพ
เมื่อกี้กู
เฮ้ย
มึงพบศพที่ไหน
มันแข็งตาย
พบศพอยู่หมองอยู่ว่าของที่ประจอดอยู่ใส
แม่กูอยู่ห้องไฟฟ้า
ลงมาโค้งขวาอยู่อ่ะตอนลงมา
โอ้
โค้งซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เริ่มแรกอ่ะ
กูอยู่ห้อง
อยู่อ่ะ
บ่ไกลบ่ไกลนิดเดียว
กูอยู่ห้องดีวีดี
เออกูเห็นบางนุนไกลกูอยู่
กูอยู่ห้องดีวีดีอยู่หลังมึงนน
ทางของชีพจร
กูอยู่ห้องดีวีดีอยู่หลังมึง
เดี๋ยวกูไปเบิ้งกูเห็นบางฟุกตาย
มันอยู่ใกล้ๆเสาไฟฟ้าน่ะถ้ากูเริ่มแรกกูไม่ได้เห็นดอกมันไม่มีรูปอันโทรโข่งขึ้นมากูกดแสดงว่ากูเห็นศพสีม่วง
อยู่คนละหม่องอยู่คนละหม่องกับของชีพจร
ใครเหรอ ใครเหรอ
เดี๋ยวกูยัง
สรุปว่า
รักฐานรวบรวมก็ได้
มาฟุกตายฟรีเหรอไอ้ฟุกตายฟรี
ตายฟรี ตายฟรี
ยังเหลือคน
ฮึบ
เจ้าแฟกก็แปลก
นี่ดอมนี่ห้องชีพจรอยู่นี่
เหี้ยไปว่ากูอีกแล้ว
ๆไหนไหนไหน
นี่มา
ไอ้ดอม
นี่เออตัวนี้ล่ะ
อาโนไหม
อ๋อ
ไปละ
ดอ มเป็นอาโนไหมอาโน อาโน
กูจะผลักมึงลงไป
ไอ้ตะคิดสกายวอล์กเกอร์ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า
ข้าเกลียดท่าน
คำนี้โคตรบาดใจกูเลย ทำ quest
ไม่กูไม่กล้าเข้าห้องเลยพงยาน
เข้าไปไหมเข้าไปไหมเออเดี๋ยว
อย่าวิ่งตามกูสิ
มึงตามกูสิกูจะเปิดห้องอ่ะนะ
อย่าวิ่งตามกูสิ
นะ อย่า ตายนะ
โอเคกูเปิดห้องแล้วไป
DVD และ EVD อยู่ไหนว่า อยู่ไหนว่า
โอเคบอกพวกยัง ตายว่ะ
อ๋อ
ยัง
คิดถึง
มันบ่มีใครตาย
มันยังไม่มีใครตาย
แล้วกูกดเช็คเฉยๆกูกดเช็คเฉยๆไอ้ยาไม่ยา
เดี๋ยวกูรายงานมึงนะแฟนติดกูรายงาน
แม็กปิวไปเลย
ตายนะตายนะ
นอกอวกาศไปเลย
ตายนะยา ไม่เล่นดีไม่เล่นดี
skip skip
กูบอกภาพไป
ไอ้ที่กูรัน
ไม่รู้
นายน่าจะรู้ดี
มึงยังตามติดฆาตกรอยู่ป่ะพวก
ยาไอ้นนท์ไอ้เหี้ย
มึงตามติดฆาตกรอยู่ป่ะพวก
บอกกูให้ภารกิจอยู่
ไม่บ่มา
อ๋อ What
ไอ้เหี้ยใครกดนิวเคลียร์
ว้าไปโค้ดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกด อยู่ไหนวะอยู่ไหนโอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เดี๋ยวทางไปเนี่ย เอา
เดี๋ยวกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วสแกนไอ้ไม่เพราะต้องสแกนน้ำกันไม่
ออกไปสิบัก ฮะ
ต้องสแกนพร้อมกัน
ใส่
มันอยู่อีกฟากหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปทางนึงอยู่บักนุ่นกำลังไป
ไปสู่กูเป็นวิญญาณกูสิเหี้ยอย่างไร
เดี๋ยวกูสแกนอยู่อีกมองหนึ่งเร็ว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 
ดังนี่ว่ะ
เร็ว อีกมองหนึ่ง
กูวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กูจูจุดอยู่ เร็ว30 30 30
วิ่งแล้ว กูวิ่งอ่ะตัดทาง
มาละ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 
นั่นแหละ
โอเค
โอ้ โหใจ
กระต่าย
กูเต้นตุบตับตุบตับตุบตับเลยมึงยาดิกูนึกว่ากูจะแพ้มันซะแล้ว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูดูดาวกันมั้ง
จะเข้าห้องไว้ยังไง
ไปสู่ภารกิจนี่เฮ็ดจังได
ห้องไฟฟ้า
กูเดิน
โอ้การเป็นวิญญาณนี่มันดีจริง
วิญญาณแห่งฮอกวอตส์ วิญญาณอาฆาตแห่งฮอกวอตส์ ทำความสะอาดร่างกาย เหี้ยใครไฟดับอีกแล้ววะ
ไอ้แควก กูนำหลังอยู่ตอนนี้
อย่านะพวกยา
กูอยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยไอ้ดอมมึงอย่ามาใกล้กูหยุดหยุด
เป็นก็บอกไม่
กูเกี่ยวเหี้ย
สองคนนี่แหละ
โอ้โห
ก็นุนเนาะ นุน
มึงนอนกับมันเดี๋ยว
เนาะไอ้กา
มึงนอนกับมันเดี๋ยวมันขาด
อาจจะไม่ได้นนก็ได้ไอ้นนอาจจะหักคอมึงดังกรวบก็ได้
เชื่อใจบักคนนุนดีกว่าเมียนี่
เดี๋ยวเชื่อใจกูกับผมแฟก
เดี๋ยว
กูก็เชื่อใจสองคนนี่กูว่าสูสองคนนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
กูว่าสูสองคนนี่แหละเว้ย
กูได้เป็นเว้ย
ไอ้เหี้ย
กูปาแล้วเชื่อใจกูละ
การ
บอกแฟกโดนรู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบักนนไอ้ บักนนโดดลงหลุมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมากดไอ้โย ไอ้เหี้ยบักนนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบักนนไอ้เหี้ยไปที่ประตูปฏิกรนิ้วเหี้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่เร็วเร็วเร็ว โอเคบักนน
กูเจอซบบักดอม
ไอ้เหี้ยบักนนบักนนไอ้เหี้ย กูไอ้เหี้ยตีต่อหน้าต่อตาเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งได้กู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งขาดต่อหน้าต่อตาเลย ไอ้ ต่อตากูเลยแม่งไอ้เชี่ยมันกูกำลังไปอันนั้นโยกูกำลังต่อสายไฟอยู่ไอ้เหี้ย
ป่าแล้ว
ไอ้เหี้ย กูต่อสายไฟอยู่ไหมตอนนั้นไอ้เหี้ยไม่กูหันครวบ เฉือนคอเลยเฉือนคอเลยไอ้เหี้ย
กูไปเป็นเพื่อนบักตึงแล้ว กูไม่ได้เป็นเพื่อนมึงละตึงกูเป็นมึงเหงา
ไอ้เหี้ยแม่งปาดคอเลย
กูว่าแล้วนะกูไปคนเดียว
โดนมันสามารถขายอีกได้คนนึงมันก็ชนะได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งดังกรวบเลย แม่งปาดคอบางนุนดังกรวบเลยไอ้เหี้ย แม่งบักนุนแม่งปาดคอดังกรวบเลย
ไอ้เหี้ยมันขาดนะ
ดังกรวบเลยนะ
มันขาดกูไปแล้วขาดกูไปแล้ว
ดังกรวบเลยนะ
ไม่
อาโนมึงเป็นอาโนเลยมึง
บาย
ไม่สำเร็จ
บอกแล้วกูสงสัยถึงคนกูสองคนนี่แหละบอกแล้ว ว่าเราต้องขากูก้อนว่ะ
เชื่อใจว่าแฟกเกินไปแล้ว
กูบอกแล้วเขามาเปิดไฟได้แท้
กูบอกแล้วแค่มันใช้วิธีกิน
จิตวิทยา จิตวิทยา
เหงื่อตกเลย
จิตวิทยาเลยนะ
ดอกนะ
ถึงกับเหงื่อตกเลยนะ
บอกแล้ว สงสัยคือคนดี
ไอ้เหี้ยมึง
กูว่ากูที่แรกไปโหวตแล้วว่างย่านี่
พูดมากเหรอ พูดมากเหรอ
กูก็สงสัยมันเนาะ
พูดมากเหรอไอ้เหี้ยดอม
ไว้ใจว่าแฟกเกินไปว่ะ
พูดมากเหรอ
คนอย่างผมแค่ไม่เชื่อใจไม่ได้
ของพี่ไต
บางอาจพูดมากเกินไปนายนะ บางอาจพูดมากเกินไป
โอเค
ไม่น่า
ไอ้เหี้ยไฟดับอีกละไอ้เหี้ยไฟดับอีกละ
เฮ้ยบักแฟกมีแต่มึงนะ
ไม่เกี่ยว
อาจจะเป็นสองตาติดก็ได้
สองตาติดบางเลย อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้อาจจะเป็นมึงก็ได้อาจจะเป็นไอ้หนุ่มก็ได้อาจจะเป็นไอ้ฟุกก็ได้อาจจะเป็นไอ้ไม้ก็ได้นะ
ไอ้ฟุกส่งเสียงหน่อยฟุก
ไอ้เหี้ย
อยู่สงสัยกูได้แล้ว
คือสงสัยกูขอร้อนวิลลี่
บักขนุนบ่แมน
โอเคมาแล้ว DVD เฮ้ยเห็นเงาไว้ใครว่าไปหรอกไม่อยู่ละ ให้ใครแข่งตายมาข้างนอก ฮึบนี่ ต่อเฮ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลยเชี่ยแม่งสองตัวเลย ไอ้เหี้ย
เรามาเบิ่งกูเรามาดิเรามาดิเรามามึงมาตาม
ไอ้เหี้ยไฟดับไปแล้วเฮ้ย
นั่นละนุนมึงอยู่กับกูนุนมึงปลอดภัยนุนเสียกูกูบ่สงสัย
เดี๋ยวกูต่อก่อน
กูสงสัยบอกสามคนนี่แหละเว้ย
ไอ้เหี้ย
แฟนผ่านหนา
อาจจะเป็นไอ้หนุนก็ได้นะไอ้หนุนอาจจะบั่นคอมึงก็ได้นะ
กลัวมึง
คอขาดเลยนะ
กลัวบอกแฟก
สวัสดีฟุก
เราไม่มีใส่หรอ
เอาคุณย่า
โอเคไหมสวัสดีครับ
สองแล้ว
โอเคโอเค
ไปเฮ็ดภารกิจ
ไอ้สองคนนั้นอะ มันว่าเราอะฟุกไหมไอ้สองคนนั้นว่าเราอะ
<laughs>
ลุมประชาทันมันไหม <laughs> ลุมประชาทันมัน
อยากเสียถ้าสูอยากเสียนักสืบไปเอาดิ
เอาเลยว่ะเอาเลยเหรอนักสืบเหรอ
เอาเลยเอาเลยนี่เอาโหวตกูเลย
นักสืบพูดมากก็ตายง่ายๆนะครับ
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเลย กูเฮ็ดภารกิจก่อน
อยู่ไหนวะ
ผิดทาง
ในหลุมในหลุม ไม่มีใครโผล่ออกมาจากหลุมนะกูตกใจนะ
ขนมมันสแกนแต่เรา มีบักขนมคนเดียวที่สแกนได้มันสแกนไปแล้ว
อ๋อ
ขนมบ่เป็น
ฮึบอยู่ไหนวะ โอเคน้ำ กูแบกน้ำไปก่อน
เดี๋ยวแม่ง
เฮ้ย
ใส่ลายกูได้ป่ะถ้าบักขนุนตายกูว่าญาติจะใส่ลายกูอยู่นี่ กูอยู่ในบักขนุนลาย แล้วก็โวย
บักไม้
กู
บักไม้ กูสงสัยมึงแล้วไหม
เป็นยัง
นาน
ไม่เหรอ
เป็นยังสงสัยกู
โดนแล้ว
อธิบายที่เป็นสงสัยมัน
โดนแล้ว
ยังสงสัยมัน
มันเงียบเกินพี่กัด
โอ้โห โดนไปนะไอ้เหี้ยใครปิดไฟอีกแล้ว
เอ้าไฟที่ประตูวะ
ไปซ่อมไฟที่คุณอยู่ใกล้
เดี๋ยวกูซ่อมเองกูซ่อมเอง
ทุกคนยังโอเค
เออ
ประตูปิด
ฮึบ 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 ฮึบโอเคเสร็จเรียบร้อย กูว่าไอ้นนท์มันดูกล้องวงจรปิดรัวๆแน่
โมแมนบักขนุนโมแมนบักขนุนมันสแกนแล้วมันสแกนอยู่กูยืนเบิ้งมันอยู่มันสแกนแล้วมันโมแมน
เฮ้ยอาจจะเป็นพวกกันก็ได้นะอาจจะช่วยเหลือกันและกันไงล่ะ
เอากูเป็นอันบักไม่โมแมนโมแมนดิ
บักไม่
ไม่น่าสงสัยบักไม่น่าสงสัย
หยัง เป็นยังน่าสงสัย
ไม่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูรับเทียแล้ว
ฮะ
แต่กูยังไม่เห็นบักตึง อยู่เด้กูเห็นแต่บักไม่บักแฟกเอ้ยยังไม่เห็นบัก
เว้ยมันตึงแล้วมันตึง
เมื่อ
แฟก
ปั่นไฟ
กี้กูเข้าไปในห้องมึงนั่นน่ะ
กูเป็นคนกดนะเว้ย
เออกูเห็นบักไม่แล้ว
กูเป็นคนกดนะเว้ยเรียกกลุ่มนะ
มันตึงมาแม่ละเว้ยมันปั่นของเลย
บักขนุนกับบ่แม่นเพราะบักขนุนมันสแกนแล้ว
ถ้าเป็นกูขามึงจะดุนแล้วดอม
นี่บักคนกดอยู่ว่ามึง
กู
ฮะ
บอกคนกดเดียวแปลกๆว่ะ
เจ้าบัก กดนี่แหละ
เอาเชี่ยกูปิดไฟให้ซุ่มสูอยู่เห็นไฟให้ซุ่มสูอยู่
เฮ้ยบักไม่ดีกว่ามา
เดี๋ยว
คุยสคริปต์ไว้ก่อนเด้อกูบ่รู้
บ่ไก่คือกดอยู่เลยกูเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดแล้วอยู่ตอนนี้
กดแต่ วะตานี่วะ
อย่านะ โหวตกู
กูนักสืบ
ไอ้เหี้ยปวดบอกไม่เลย
บอกว่ามึงโหวตกู
หรือบักตึงแปลกๆวะ
คือบอสคริปต์ไป
บอกพวกว่าแปลกว่าฟุก
แต่บักตึงหนาสิบ่แม่นเว้ย
เพราะบักตึงมันเฮ็ดของได้
นั่นแหละได้ว่าให้ว่า มันจะลักษณะกับแปลกๆแล้ว
ทำไมมัน
ว่าแปลก
แปลก
แปลกๆเลยอ่ะอย่านะอย่ามาตีกูนะ
นั่นกูอยู่หกกันอยู่นี่ไอ้ฆาตกรมึงรีบๆเด้อ
เออ
เดี๋ยวกูแป๊บนึง
กูบ่อยู่ใกล้บักแฟกดีกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งระแวง
บักขนุนมาอยู่นำกูหนุนมาอยู่นำกูหนุนอยู่ไสวะ
กู เบิ่งชีพจรอยู่ตอนนี้
เชี่ยหนุนอยู่ไสมึงอยู่ไสมาอยู่นำกูเออมึงอยู่นำกูมึงอยู่กู
ไอ้เหี้ยแม่งว่า พวกเหี้ยเนี่ยแม่ง
อยู่สองคนนี่แล้วแม่งกูบ่ไว้ใจใครเลย
มันบังคับโดนหักคอกรวบอีกแล้ว
ก็แต่เบิ่งเด้อมันสิมีคนมาฆ่าบักขนุนแล้วมันก็สิโบยขี่ใส่กู
แจ็คพอตนะ
ลอง
แต่เบิ่งเด้อ
เหี้ย
อันนั้นนะสตรีมรูมนะ
เนี่ย
สปีด
กูให้ภารกิจก่อน เบิ่งเด้อกูสิถาเบิ่งคนที่มันโบยความผิดในกูบักน่าละเป็น
เหี้ยมีคนเขารหัสกูอยู่ขอนแก่นสู
ฮะ
รหัสไปรหัสอันนั้นกู
อย่าหัวมึงตัว
ไม่รู้
Google น่ะกูกดไม่ใช่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้าอีนึงยังวะ
ใครปิดไฟ
บอกว่า
ยังคอม สื่ออ๋อ
อ๋ออยู่นี่
ภารกิจกูแล้ว
โอเคโอเคโอเค
น้องมาไปนะ
ว่างงานแล้วตอนนี้
ว่างงานสุดๆ <laughs> ว่างงานสุดๆ
ตีรูปแน่นอนแล้วไป
เหมือนคนตกงาน
กำลังเวทวิทยุอยู่
กูว่าไอ้หนุ่มมันดูกล้องวงจรแน่นอนนะ <laughs> กูรู้ว่ามึงมักมึงชอบดูอ่ะ
บอ บักหนุนอยู่กับบักดอม กูเบิ่งกล้องวงจรอยู่
พวก ไอ้พวกเหี้ยสองตัวนี้
ไอ้อัน
มักช่วยร่วมมือกันนะ
นี้ให้จังไดวะ
โอเคออกมาละ
เหลือตั้งเยอะนะฆาตกรถ้ามึงไม่ฆ่าถ้ามึงไม่รีบฆ่าตอนนี้มึงไม่มีโอกาสแล้วนะ
กู เข้าขาเด้อ
ต่อขาได้ฟุ
<laughs> ฟุกรีบฆ่าฟุก
กว่ากูว่าเดี๋ยวฟุกว่าดิ มันคือว่าขาไผเลยนี่
<laughs> กลัวมัน
ทุกคนยังโอเค
ต้องระแวงแน่วะฟุกอ่ะ
ทุกคนยังโอเค
<laughs> ทุกอย่างโอเคไหมทุกอย่างโอเคไหม
กูบิลลี่ดีกว่าคนนี้
เปิดประตูใครมาปิดประตูอ่ะ
ที่ประจรทุกคนยังอยู่แสดงว่าไม่มีใครตาย เฮ้ยฆาตกรรีบๆหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยกูแปลกจะความกดดิ
อย่าฟาวโคตรแปลกกูเห็นมึงอยู่นะ
ไอ
สตอรี้่
เหี้ยเอ้ย
บอกว่าเป็น
กูหาวิธีฆ่าไม่ได้เลยว่าพวกมึงอ่ะโอ้โหแบบ
เป็นนี่
ประจบเลย
บอกแล้วแล้วว่า ไม่อย่างบอกแฟนก็บอกขากูตั้งแต่กูอยู่นั่นวะ
ไม่
กูก็เลยไปสงสัยบอกไม่แท้
กูรู้ว่าไอ้หนุ่มมันดูกล้องวงจรปิดอยู่ว่ามันสีแดงๆเนี่ย
กูว่ะ
เฮ้ยเฉียด เฮ้ยอยู่เฉยๆก็วิ่งลู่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 มา หักคอกูกรวบนี่แย่แล้วนะมึง เฮ้ยไอ้เชี่ยกูตกใจ
แต่คนสิไม่ได้เป็น3 รอบที่ตรงนั้น
เอาไปสามตารอบนี่แย่นะ
กับบอกไม่เว้ย
เออ
ไปก็ได้เปิดไฟที หรือฆาตกรมันกระดักที่มาเปิดไฟน่ะ
เพื่อความพยองเดี๋ยวกูปิดเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง
กูไปด้วย
ไอ้เชี่ยประตูล็อกอีกแล้ว
เฮ้ยบักไก่สียังไม่อยาก
กู
อย่าดีกว่า
โอ้โหประตูปิดรัว
ๆบักไม่ซื้อใจเลย
ยัง
ซื้อใจเลย
ๆไอ้เชี่ยมึงอย่า ไม่
เอา
ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไปละ
เรียบร้อย
มันก็ผสมไง
ใครเปลี่ยนวะกูมองบ่ไม่กับบัก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยบักสีฟ้าบักสีฟ้าบักคนไหนวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบักพก บักพกบักพกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มาตอนหนากูเลย
เดี๋ยว
พก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พวกบักพกบักพก
ยา
บักพก
ยากูแรงสวนกู
ไอ้เหี้ยบักพกไอ้เหี้ยบักพกไอ้เหี้ย บักพกมันอยู่อีกฟากนึงแลนหนีมาอย่างไอ้เหี้ย
บักเติ้งไอ้พวกมันเติ้ง
บักเติ้งบักเติ้งบักเติ้งไอ้
มันแรงสวนกูไปมึงยา
ไอ้เหี้ยบักเติ้งมันอยู่อีกฟากหนึ่งไอ้เหี้ย
วันนี้
บักพกมันอยู่อีกทางหนึ่งมึงไปเบิ่งเลยมันมีสองทางเว้ยมันมีอยู่สองทางเว้ย
แล้วมึงก็มาแจ้งเตือนมึงยาพามึงยาดิ
กูแจ้งมาได้ไอ้เหี้ยกูแจ้งมาท่าน
มาได้ด้วย
ไอ้เหี้ยกูแจ้งมาท่านมึงแจ้งก่อนไอ้เหี้ย
กูเบิ่งว่าดีแม่ง
บักพกบักพกบักพกเว้ย บักพกเว้ย บักพกเว้ย
กูไม่ได้หรอกกูเห็นว่ามึงย่างพามึงยาดิแล้ว
บักพกเว้ยบักพกบักพกเว้ย
แจ้งเตือนฮะ
บักพกไอ้เหี้ยมันไม่มีสองทางมึงว่ากูคนเดียวเลยล่ะไอ้เหี้ยแม่งว่ากูคนแรกเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ฟังกูมันเป็นทางเลยสิเนาะบักตึ้งมันตายอยู่มุมนี่กูอยู่ข้างใต้กูย่างกู
ใจเย็นดูกูตาย
บักไม่ตายบักพกบักพกบักพกมันข่าบักไม่แล้วมันแลนอีกฟากนึงกูเห็นมันกูก็เลยแลนออกมา มึงโหวตบักพกเลยฮะโมแมนก็แสดงว่ากูทำมึงโหวตเลยฮะโมแมนแสดงว่ากู มึงลวงโหวตบ้างวางโหวตบ้างข้าสั่งกูจะปล่อยให้สุโขเห็นภารกิจเลยวางโหวตบ้างเลยโหวตบักพกเลยเสือกู
โอ้ยกู พิษก็ FBI อีกแล้ว
เชื่อกูเชื่อกู
บอกเพี้ยแฟนนี่ถ้าเป็นคนจะได้เงินหลายล้านแล้วนี่
เชื่อกูไอ้เหี้ยแม่งพวกมันยางออกไปพวกยาง มันมีอยู่สองทางอ่ะ
เอาแพ้กูแล้วแพ้ ออกจากวงอวกาศเอามึง
บาย
บาย
เยี่ยม
บอกแล้ว
ไอ้ยาย
แล้วกูเห็นน่ะ
เฮ้ย
เป็นทางที่เราบอกไม่ตายปุ๊บกูแลกขึ้นไปกูลงแป้งมันยาวมาเอายาดิ
น้อยแน่น้อยแน่ น้อยแน่
จ้วงกู
น้อย
ตลอดเลย
บอกแล้ว
น้อยแน่
ไม่ตาย
กูช่างแจ็คพอตกับคนอื่นจริงๆกูเป็นถึง3 รอบเลยนะเว้ย
กูไม่ได้ว่าที่กูเป็น
<laughs>
นี่แม่งนี่
เฮ้ยเฮ้ยคราวนี้กูไม่เป็นแล้ว
ของแท้
<laughs> คราวนี้กูไม่เป็นแล้วเว้ยกูบอกความจริงเลยกูบอกความจริง
ความจริง
ความจริงความจริง
ความจริงที่เรียกอะไรนี่มึงยังเล่นอีกเหรอ
ใช่
ไม่ก็แล้ว
สวัสดีไหม
สวัสดี
อย่าเฉือนกูนะ
เฉือนอะไรกูไม่ได้เป็น
หักคอกูกรวบเรียบร้อยนะ กูว่าฆาตกรมันต้องทำแบบนี้แหละมันจะวนเวียนไปเรื่อยๆทำให้เหยื่อตายใจทำให้เหยื่อตายใจ ไอ้สี <laughs> ขังไว้เลยขังไว้เลยไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วเฮ้ยกูว่าไอ้ดอมแน่นอน
กล้องวงจรดีกว่า
กูอยากเป็น
มึงจะบอกว่าแทน
มันบ่แม่นแล้ว
มึงลงมันเบิ่งกล้องวงจร อยู่ไหนครับผม
บอกไม่บอกไม่
ไอ้เหี้ย เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยไม่ล่ะเฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ล่ะไอ้เหี้ยฟุกตายด้วย
บักขนุนมันบ่ได้เป็นบักขนุนมันแสดงว่าไม่เป็น
อ้าว
ไม่ได้เป็น
เอามี โหวตเลย
ยังไม่ได้เป็นมึงจะมาตูกู
ไม่เมื่อกี้กล้องวงจร
บอกแล้วมึงไปข่าวบักขนุนก่อนดีกว่า
บอกไม่ดีบอก ไม่
ตอนกูเป็นฆาตกรนะกูพยายามหาไอ้หนุนทั่วแมปเลย
เวลากูไปเป็นฆาตกรข่าวบักขนุนก่อน
ไอ้เหี้ย
บาย
เยี่
ยมเลย อาโนเลยมึง
กล้องวงจรอยู่วะ
อาโนสวอนสวอเกอร์น่า ว่าแล้ว
ไปแล้วต้องเป็นบักฟุก
กูกับไอ้หนุนเชื่อใจกันแล้ว ไอ้หนุนมันสแกนได้ว่ะ สวัสดีหนุนสวัสดีสวัสดีสวัสดี tag team tag team tag team
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นฆาตกร3 รอบเลย
โคตรโชคดีเลยว่ะมึงอะ กูแม่งมันเป็นรอบมันสามตาเลยอ่ะ
เอา
ไอ้เชี่ย มึงเอ้ยมันถ้ามันโดดออกมาเนี่ยจากพงเรียบร้อยเนี่ย บนนท์เขา เฮ้ย ไอ้เชี่ยไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้เหี้ยไอ้ฟุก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 
ไม่ได้บอก
ไปก่อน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  แล้วนี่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 ศพเลยนี่ศพเลยนี่ไอ้ฟุก
เข้าไป เข้าห้องก็บอก
ไม่เนียน
จอนอยู่
ไม่เนียน
ไม่เนียนนะไม่เนียน
จอน
ไม่เนียน
ฉันเห็นที่นอกหน้าต่างนะ
พลาดแล้วที่ผู้ที่ขากูก่อนแล้วพลาดแล้ว
กูว่าแล้วว่ะ
เข้าห้องกับบักดอม
พระเจ้าย่างสวนจอนอยู่ฮิตเลย
กูว่าแล้วไงอะไรเลย กำลังบั่นหัวไอ้ดอมแล้ว
ว่าแล้วบอกเราอย่ามาฆ่ากู
เรียนมาจาก
บาย เยี่ยม เยี่ยม
ฮาโนป่ะเย้ชนะแล้วครับ โอเคครับก็เป็นยังไงครับ <laughs> ก็สุดท้ายก็คุณฟุกเป็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ก็ปวดประสาทเพื่อนได้มากนะครับ ผมได้เป็นแบบแจ็คพอตเลยนะครับสามตารวดเลยนะครับ <laughs> โอเคครับก็ขอลาไปกับเกม Among Us นะครับ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งใช่อาจจะมีภาค2ก็ได้นะครับ ก็ถือว่า <laughs> มันสนุกมากเลยแล้วก็โอเคครับก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บาย
ฟุกเงียบทำไมฟุก
บาย
บายฟุกบายสิ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยอะไร